สวัสดีค่ะคุณลูกค้าร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้ทางร้านจะพาคุณลูกค้าชมเป็นชุดกระทะโรตีนะคะ ตัวนี้เรียกเขาว่าชุดกระทะโรตีรุ่นไฟแรง เพราะว่าในส่วนของหัวแก๊สเป็นหัวแรงดันสูงนะคะ KB5 เป็นเตาแรงดันสูงค่ะ ทางร้านจำหน่ายเป็นแบรนด์ของ G-Max นะคะ ในรูปแบบนี้ไปค่ะ ย้ำอีกทีว่าเป็นแก๊สแรงดันสูงนะคะ วาล์วปรับไฟเป็นวาล์วหมุนค่ะ หรือเรียกแก๊สประเภทนี้ว่าเตาเร่งหรือเตาแม่ค้านั่นเองนะคะ ทางร้านมีแยกจำหน่ายทุกชิ้นนะคะ สนใจเฉพาะชุดเตาทางร้านก็มีแยกจำหน่ายเช่นกันค่ะ เตาขารุ่นนี้จะขายดีมากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นขาเหล็กแล้วก็มีบังลมในตัวนะคะ ตัวนี้เรียกว่ารุ่นสี่เหลี่ยมเตี้ย แล้วก็มีบังลมด้านข้างแบบนี้ค่ะ สามารถนำไปใช้งานอเนกประสงค์ได้เลย หรือว่าใครที่ชอบทำกับข้าวก็สามารถซื้อเตารุ่นนี้เอาไว้ไปทำกับข้าวทำแบบว่าเน้นไฟแรงผัดกะเพราอะไรพวกนี้ค่ะ ตัวนี้จะตอบโจทย์สำหรับการทำอาหารมากๆนะคะ และเป็นเตาร้านอาหารวางหม้อก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่งได้ทั้งหมดนะคะ เรากลับมาดูที่ชุดนี้ที่ทางร้านจัดให้นะคะ จะเป็นใช้ควบคู่กับกระทะขนาด 22 นิ้วนะคะ รุ่นนี้จะถูกใจและตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการไฟแรงค่ะ ชุดเตาแบบนี้ไปพร้อมกับกระทะเบอร์ 22 นะคะ กระทะเหล็กของเรายังไม่ได้ผ่านการเผานะคะ ซึ่งก่อนใช้งานคุณลูกค้าสามารถนำไปเผาก่อนใช้งานได้เลย แล้วสีของกระทะจะเข้มขึ้นค่ะ มีหูจับซ้ายขวาให้เรียบร้อยสำหรับเบอร์ 22 ตัวนี้คือ 1 ชุดนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการชุดสายเพิ่มก็สามารถแจ้งได้เลยค่ะ ซื้อชุดสายแล้วส่งพร้อมกันได้เลยนะคะ ในส่วนของชุดสายที่ทางร้านจัดให้นะคะ เป็นชุดสายสำหรับเตา1ตัว และเป็นชุดสายแรงดันสูงนะคะ ซึ่งเป็นแรงดันที่ควบคู่กันกับ ประเภทของแก๊สแรงดันสูงนั่นเองค่ะ ใช้ควบคู่กันนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดี จะมีเป็นหัวปรับแรงดันสูงไป1ชิ้นแบบนี้ค่ะ ทางร้านจำหน่ายเป็นแบรนด์ของ SCG นะคะ รุ่นเกลียวทองเหลืองแบบนี้ไปค่ะ1ชิ้น หรือคุณลูกค้าสนใจเป็นสินค้ารายการอื่นสามารถแคปรูปแล้วทักแชทได้เลยนะคะ ทางร้านมีแยกจำหน่ายทั้งหมดค่ะ ถ้าสั่งชุดสายเพิ่มก็จะได้รับหัวปรับแรงดันสูง1หัวนะคะ เป็นงานมีมาตรฐานมอก.นะคะ ต่อไปที่คุณลูกค้าจะได้รับไปนะคะ เป็นสายแก๊สสำหรับแรงดันสูงนะคะ ซึ่งแรงดันสูงจะใช้สายแก๊สหนา แล้วก็มีกิ๊บอีก2ตัวค่ะ ทางร้านจะให้ช่างเช็คงานให้ก่อนที่จะจัดส่งงานนะคะ สายแก๊สในชุดที่คุณลูกค้าได้รับไปนะคะ ความยาวเมตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการยาวกว่านั้นก็สามารถแจ้งได้เลยว่าจะเอากี่เมตรนะคะ ทางร้านตัดให้ใหม่ได้ ถ้าความยาวเมตรครึ่งที่ทางร้านจัดให้เป็นความยาวมาตรฐานก็จะตามในคลิปนี้เลยค่ะ เตาใช้ได้กับถังแก๊สทุกไซส์นะคะ แต่ถ้าจะเอาไปใช้กับถังปิกนิกให้ใส่หัวแปรงก่อนนะคะ ได้รับของไปแล้วสามารถต่อตามวิธีที่ช่างทำได้เลยค่ะ ในส่วนของวาล์วแก๊สนะคะ ทางร้านมีการเช็คให้ก่อน แต่ถ้าส่งไปแล้วนะคะ สินค้ามีปัญหาใน1เดือนในระยะรับประกันนะคะ ทางร้านก็มีการดูแลให้ค่ะ รับประกันวาล์วแก๊สให้1เดือน แต่ถ้ามีการเช็คแล้วนะคะว่าวาล์วมีการปล่อยแก๊สได้ตามปกตินะคะ หลังจากที่เราใช้งานไปก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ใช้งานกันยาวๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดทดสอบไฟให้ดูค่ะ ดูความแรงของไฟนะคะ สำหรับใครที่ใช้เตาเร่งอยู่นะคะ แล้วแปลกใจว่าทำไมเตาตัวเองมันถึงเร่งไม่ขึ้นนะคะ ไฟที่ออกมาทำไมถึงไม่แรงนะคะ ลองหันไปดูหัวปรับของเรานะคะ ว่าเราใช้หัวปรับถูกประเภทไหมนะคะ สาเหตุหนึ่งที่แก๊สเราเร่งไม่ขึ้นนะคะ ใช้แก๊สแรงดันสูง แต่ว่าไปใส่หัวปรับแรงดันต่ำนะคะ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานของเรามันด้อยลงนะคะ มันถึงเร่งไม่ขึ้น เราก็เปลี่ยนหัวปรับใหม่ค่ะ เป็นหัวปรับแรงดันสูงนะคะ ลองเปิดทดสอบค่ะ การใช้งานของเราจะเป็นการหมุนนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ ต้องการที่จะสั่งซื้อเป็นเตาแก๊สแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ถ้าไม่ติดเรื่องค่าส่งนะคะ ทางร้านยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ หรือคุณลูกค้าอยู่ใกล้นะคะ สามารถเดินทางมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยค่ะ ทำอาหารต้มซุปต้มแกงนะคะ ต้องใช้ไฟแรงแบบนี้นะคะ อาหารถึงจะได้มีการสุกในเวลาที่รวดเร็วขึ้นนะคะสำหรับร้านอาหาร ตัวนี้เรียกว่าเตาแม่ค้า หัวปรับแรงดันนะคะ เขาสามารถปรับได้นะคะ เราสามารถหมุนตรงจุกนั้นได้เลยนะคะ มันจะทำให้ไฟของเราเนี่ยแรงขึ้น สำหรับคุณลูกค้าที่เห็นคลิปเราผ่านทาง YouTube นะคะ คุณลูกค้าถูกใจสินค้าสามารถแคปภาพไว้นะคะ แล้วทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ ติดต่อทางร้านโดยแอดไลน์นะคะ ไลน์ฝ่ายขาย ID @add8 ใส่แอดด้านหน้านะคะ ลูกค้าที่เห็นคลิปเราผ่านทาง Facebook นะคะ สามารถทักแชทเพจได้เลยค่ะ ชอบตัวไหนแคปรูปทักแชทได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ หรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะ สามารถเดินทางมาซื้อเองที่หน้าร้านได้เลยค่ะ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ก่อนเดินทางสามารถโทรเช็คกับทางร้านก่อนได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้หน้าเพจค่ะ โทรเช็คร้านเปิดปิดก่อนเดินทางนะคะ เพื่อความชัวร์ หรืออยู่ต่างจังหวัดสามารถสั่งได้เลยค่ะ ทางร้านจัดส่งให้ทั่วประเทศ ในส่วนของชุดเตาโรตีรุ่นไฟแรงนะคะ กระทะมีไซส์เดียวถ้วนนะคะ คือไซส์ 22 นิ้วนะคะ มีทั้งเป็นชุดแบบที่มีชุดสายแล้วก็เป็นชุดแบบที่ไม่มีชุดสายค่ะ คุณลูกค้าต้องการชุดสายเพิ่มสามารถขอซื้อเพิ่มได้เลยนะคะสำหรับชุดสายนะ แก๊สด้านในเป็นแรงดันสูง วาล์วหมุน KB5 ตัวขาแก๊สเป็นเหล็กนะคะ เป็นรุ่นที่มีบังลมเรียบร้อย ดูความสูงของเขานะคะ 9 นิ้วหรือ 23 เซนติเมตรนะคะสำหรับความสูงของฐานเตานะคะ ความกว้างยาวของปาก 40 เซนติเมตรนะคะ หรือ 16 นิ้วค่ะ หน้าตาของสินค้าที่คุณลูกค้าจะได้รับไปเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระทะนะคะ ก็มีแยกจำหน่ายเช่นกันนะคะ กระทะจะมีถ้าซื้อกระทะอย่างเดียวนะคะ จะมีให้เลือกเบอร์ 16 เบอร์ 18 เบอร์ 20 เบอร์ 22 นะคะสำหรับถ้าซื้อกระทะอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นวาล์วหมุน มีอะไหล่แยกจำหน่ายทุกชิ้นนะคะ ระยะยาวตัวไหนสึกหรอก็สามารถซื้อใหม่ได้สำหรับขอบกระทะดูความหนาก่อนนะคะ กระทะเหล็กนะเป็นกระทะเหล็กเหนียวหนา 8 มิลนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งมีการขัดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานค่ะ สามารถใช้งานได้เลย เอาไปเผาก่อนใช้นะคะ แล้วตัวหน้ากระทะเหล็กมันจะสีเข้มขึ้นค่ะ ทางร้านมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นแถมให้ มีใบรับประกันให้ คุณลูกค้าถูกใจตัวไหน ที่ชมผ่านทางวิดีโอสามารถแคปภาพแล้วก็ทักแชทได้เลยนะคะ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หรือสามารถเข้าไปชมสินค้าเพิ่มเติมที่หน้าเพจได้เลยนะคะ เพจของทางร้านมี 3 เพจ หรือพิมพ์ค้นหาเพจร้านนะคะ ใน Facebook พิมพ์สิงห์ทัยคิทเช่นได้เลยค่ะ สามารถกดติดตามเพจร้าน เพื่ออัปเดตสินค้าได้เลยนะคะ ลืมบอกคุณลูกค้าว่ากระทะเหล็กของเราเป็นรุ่นแอ่งโค้งนะคะ ซึ่งกระทะที่เป็นแอ่งโค้งสามารถใช้กับงานทอดได้ทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ได้จำกัดแค่งานโรตีอย่างเดียวนะคะ เราสามารถเอาไปทำหมูย่างเกาหลีได้ ไซส์นี้คือกินกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ หรือเอาไปกินย่างเนยแบบคนเยอะๆหลายๆคนแบบนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับตัวแก๊สแรงดันสูงเตาแม่ค้า ทั้งรุ่นขาเตี้ยขาสูงขาสี่เหลี่ยมนะคะ ขาวงกลม ลูกค้าที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์สามารถสั่งได้เลยค่ะ อำเภอเมืองทางร้านมีบริการจัดส่งให้ฟรี ทักแชทหรือโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีจัดส่งให้ถึงบ้านค่ะ ส่งฟรีสำหรับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ